สวัสดีครับ ผมมิตรถาพาไปเที่ยวครับ วันนี้เราก็จะไปท่องเที่ยวกันที่ผาแต้มนะฮะ ผาแต้มซึ่งอยู่ที่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็น ผาแต้มนี้เป็นอุทยานแห่งชาติ เชิงประวัติศาสตร์นะครับ สำหรับการเดินทางนั้น ถ้าเราเดินทางไปถึงอำเภอโขงเจียมนะครับก็จากตัวอำเภอ ใช้เวลาเดินทางด้วยหมายเลขสองหนึ่งสามสี่ แล้วก็ ต่อด้วยทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งสองนะครับถึงกิโลเมตรที่แปด แล้วเลี้ยวขวาไปผาแต้มอีกราวห้ากิโลเมตรนะครับ รวมระยะทางจากโขงเจียมก็ประมาณสิบแปดกิโลเมตร แต่ถ้าเราเดินทางจาก อำเภอเขมราฐนะครับ ใช้เส้นทางเลียบแม่น้ำโขงนะครับก็จะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะถึง อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็อยากเดินทางไปท่องเที่ยวที่อุทยานนะครับ แห่งชาติผาแต้ม ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ ที่ตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โทรศัพท์ก็ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง หก แล้วก็ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ หก สาม สาม สองนะครับ อุทยานผาแต้มนี่เวลาเปิดทำการก็เปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะครับ แล้วก็ตั้งที่ตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับการเดินทางไปท่องเที่ยวที่อำเภอของผาแต้มก็ไม่ไกลนะครับไม่ไกล ก็ไปมาสะดวกนะไปมาสะดวกนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็จะ นำท่านไปเที่ยวที่อุทยานผาแต้มนะครับถึงแม้จะไม่ ครบทุกจุดทุกที่ก็คงจะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราไปด้วย เวลาอันจำกัดนะครับเพราะว่าไปกันหลายคนนะครับ แล้วก็จะไปท่องเที่ยวอีกหลายๆที่นะครับ สำหรับ สำหรับอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ ก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างมากมายนะครับ เมื่อพูดถึงจังหวัดอุบลนะครับหลายคนก็นึกถึงจังหวัด ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกริมสุดของประเทศไทย ทั้งยังเป็นสถานที่ชมพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าแห่งแรกของประเทศไทยด้วย โดยเฉพาะที่ผาแต้มนะครับ ซึ่ง วันนี้ เราก็จะนำท่าน ไป ชมแหล่ง รวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับคืออุทยานแห่งชาติผาแต้ม เราก็จะไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยว พอเป็นสังเขปนะครับพอเป็นสังเขป สำหรับใครที่ได้ไปเที่ยวนะก็จะติดอกติดใจนะครับเพราะเป็นอุทยานที่สวยงามสวยงามมากนะครับ อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะมีเนื้อที่ครอบคลุม อยู่ในท้องที่อำเภอโขงเจียมนะครับอำเภอศรีเชียงศรีเมืองใหม่ แล้วก็อำเภอโพไซนะครับจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็มีพื้นที่ติดกับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับประชาชนลาว นะครับ โดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งเขตแดนนะเราจะเห็นได้ชัดนะเวลาเราขึ้นมายืนอยู่บนผาแต้มนะครับ มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร เป็นที่ราบสูงและก็เนินเขานะ มีหน้าผาสูงชันซึ่งเกิดจากการแยกตัวของผิวโลก สภาพป่าโดยทั่วไปเป็นป่าเต็งรังนะครับมีหินทรายลักษณะแปลก ตากระจายอยู่ทั่วบริเวณมีพันไม้ดอกที่สวยงามขึ้นอยู่ตามลานหิน ซึ่งที่อุทยานแห่งนี้ มีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับเป็น มีสัตว์ป่านานาชนิด มีจุดเด่นก็คือ สุความสวยงามของธรรมชาตินะครับความสวยงามของธรรมชาติโดยเฉพาะในเวลาพระดวงพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกนะครับท่านจะเห็นดวงอาทิตย์ที่สวยงามนะครับ ในอดีตชาวบ้านท้องถิ่น ที่ทำกินบริเวณใกล้เคียง นะครับ นี้แห่งนี้ก็ น้อยคนนักที่จะเดินทางเข้าไปในป่าดังกล่าวในสมัยก่อนนะครับเพราะผาแต้มเป็นเขตหวงห้ามนะครับ ภูผาเหล่านี้มีความศักดิ์สิทธิ์เชื่อกันว่าเป็นภูผาแห่งความตาย ใครล่วงล้ำเข้าไปมักมีอันเป็นไปนะครับ แล้วก็มีการค้นพบภาพเขียนสีโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์อายุราว สามพัน ถึง สี่พัน ปีด้วยนะครับ
สามจุดสี่กิโลเมตรโอ้
แล้วก็เป็นเส้นทางการสำรวจค้นพบภาพเขียนสีโบราณ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่ ผาแต้มและได้แสดงต่ออุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้และ
เหรอ
ขอให้จัดตั้งเป็นภูผาแต้มเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ แล้วก็ ทางลักษณะภูมิประเทศ
พอเห็นเป็นกิโลแล้วก็
มีสภาพพื้นที่เป็นภูเขานะ
หยุดเลย
ติดต่อกันลักษณะสูงๆต่ำๆนะครับสลับกันไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังลูกระวัง
นะครับ
อืม
มีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยถึงหกร้อย เมตรนะครับ และมีภูผาที่สำคัญคือได้แก่ภูผาขามภูผาเมยภูผาเจ๊กภูผาสร้อยภูผาย่า
ข้างบนก่อนดีกว่า
ภูย่าแพะภูผาภูชนะใด ภูผาน้ำ นาทามภูโลงภูปังภูจันแดงภูหลวงภูสมุยและภูกระบอนะครับ สำหรับพนอุทยานแห่งชาติก็
โอ้ ไกล
แบ่งพื้นที่ออกเป็น
ภาพเขียนสีข้างล่าง
หลายหลายพื้นที่นะครับมีทั้ง
ภาพเขียนสีของคนโบราณอ่ะ
ประเภทแบ่งเป็นสี่ประเภทคือมี
มีอยู่ข้างล่างนู่น
แบ่งพื้นที่ออกเป็น
แต่ไม่เหมาะกับผู้
หลายอย่างนะครับ
ผู้สูงวัยไม่เหมาะหรอก
โดยเฉพาะหนึ่งจะเป็นจัดเป็นกลุ่มนะกลุ่มสัตว์กลุ่มเครื่องมือเครื่องใช้กลุ่มสัญลักษณ์และมนุษย์นะครับ
ลงไปหลายกิโลใช่ไหม สามกว่ากิโลกว่า
แบ่งเป็นสี่กลุ่ม คือกลุ่มภาพเขียน นะครับกลุ่มภาพเขียนสีผาขามกลุ่มภาพเขียนสีผาแต้มนะครับ
อ๋อ เหรอ
กลุ่มภาพเขียนสีผาหมอน กลุ่มภาพเขียนสีผาหมอนน้อยนะครับ
อ๋อไม่ไกลเลย
แล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นน่าสนใจได้แก่หนึ่งภูผาขามภูผาชนะใด
เราพอเห็น
เสาเฉลียงนะครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับ น้ำตกสร้อยสวรรค์ ทุ่งดอกไม้น้ำป่าน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ น้ำตกแสงจันทร์หรือน้ำตกลงรูนะครับ แล้วก็น้ำตกทุ่งนาเมืองนะครับ แล้วก็มีถ้ำปาฏิหาริย์ ถ้ำผา ถ้ำฝ่ามือแดง ผาเจก ผาเมย
เป็นไงวะเนี่ย
ป่าดงนาทาม หินโยกมหัศจรรย์ เป็นต้นนะครับเป็นต้น
โอ้โห
นะครับ
ชันจริงเนาะ
สำหรับวันนี้ผมก็ ขอบรรยายท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าโอกาสหน้าผมมาผมจะบรรยายแล้วผมจะพยายามจดรายละเอียดทุกอย่างให้
อันนั้นแม่น้ำโขงเหรอ
ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะครับ
อ๋ออ๋อใช่ใช่เพราะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งครับ
ตอนนี้เราเรียบแม่น้ำโขงอยู่
ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ